สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ ยู ซี Podcast สาระดีๆจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับวันนี้เราอยู่กันที่เทศบาลบึงยี่โถจังหวัดปทุมธานีครับเรามาที่นี่เพราะว่าที่นี่ก็มีโครงการดีๆวันนี้เขาจะมีการอบรมเพิ่มทักษะการป้องกันตนเองจากการจมน้ำให้กับเด็กเล็กอายุ สามถึงเจ็ด ปีของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบึงยี่โถที่นี่ก็ทำมาหลายปีแล้วครับแล้วการเพิ่มทักษะการว่ายน้ำก็จะช่วยป้องกันให้เด็กไม่จมน้ำ สาม ปีที่ผ่านมาไม่พบว่ามีเด็กจมน้ำ ในพื้นที่ของเทศบาลบึงยี่โถเลยครับ
จากการศึกษาของศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็กโรงพยาบาลรามาธิบดีพบว่าการจมน้ำของเด็กเล็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี มักเป็นอุบัติเหตุที่ผู้ปกครองคาดไม่ถึง เพราะเชื่อว่าตนเองสามารถดูแลเด็กได้ตลอดเวลาแต่จากสถิติการเสียชีวิตในกลุ่มเด็กเล็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีนั้นเป็นการจมน้ำที่เกิดขึ้นในบ้านหรือละแวกบ้านในขณะที่การเสียชีวิตในเด็กกลุ่ม หกถึงสิบ ปีจะต่างออกไปเพราะเด็กวัยนี้ชอบออกไปเล่นกับเพื่อนนอกบ้านบางครั้ง ก็แอบไปเล่นน้ำกับเพื่อนทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็นหรือเล่นน้ำแบบผาดโผนในแบบที่รู้เท่าไม่ถึงการก็เป็นเหตุทำให้เกิดการเสียชีวิตได้จากรายงานองค์การอนามัยโลกพบว่าในทุกๆปีมีเด็กทั่วโลกอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเสียชีวิตจากการจมน้ำสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อยสิบเก้า คนในขณะที่ประเทศไทยมีเด็กที่เสียชีวิตจากการจมน้ำมากกว่าประเทศที่พัฒนาแล้ว ห้าถึงสิบห้า เท่าตัวเชียวนะครับ จากข้อมูลของสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์กระทรวงสาธารณสุข พบว่าทุกๆ แปด ชั่วโมง จะมีเด็กจมน้ำเสียชีวิต หนึ่ง คน โดยเฉลี่ยทุกๆ หนึ่ง เดือนประเทศไทยสูญเสียเด็กจากการจมน้ำเสียชีวิตมากกว่า เก้าสิบ คน นอกจากนี้ ยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กไทยอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีด้วย จากข้อมูลย้อนหลังในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา พบว่าในช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อน ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมของทุกปี เป็นช่วงที่มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตสูงสุด ในบางปีมีจำนวนสูงถึงเกือบ สี่ร้อย คนเลยทีเดียวนะครับ โดยร้อยละสี่สิบเก้าของเด็กโตที่อายุมากกว่า ห้า ปีขึ้นไปที่จมน้ำจะเล่นน้ำอยู่กับเพื่อนและร้อยละสี่สิบเอ็ดจะไปเล่นน้ำกันที่แหล่งน้ำขุดเพื่อการเกษตรนะครับการป้องกันเด็กจมน้ำเสียชีวิตสามารถป้องกันได้โดยแบ่งเด็กออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มเด็กเล็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี คุณพ่อคุณแม่ต้องสำรวจสภาพแวดล้อมภายในบ้าน ระวังพวกถังกะละมังต้องเทน้ำทิ้งหลังใช้งานปิดฝาโอ่งหรือตุ่มน้ำ กลบหลุมหรือร่องน้ำที่ไม่ได้ใช้งานรวมถึงกั้นคอกให้มีสถานที่เล่นที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก สอนให้เด็กอย่าเก็บเมื่อเห็นสิ่งของตกลงไปในน้ำอย่าก้มหรือชะโงกลงไปในถังน้ำ และอย่าใกล้แหล่งน้ำเพราะอาจจะลื่นและพลัดตกลงไปได้ ทราบไหมครับว่าเกือบร้อยละเก้าสิบสามของเด็กเล็กเสียชีวิตจากการคลาดสายตาเพียงชั่วเวลาสั้นๆกับผู้ปกครองนะครับ สำหรับเด็กโตที่อายุมากกว่า ห้า ปี ต้องสอนให้รู้จักตะโกนโยนยื่น โดยตะโกนเพื่อขอความช่วยเหลือโยนวัสดุที่ลอยน้ำได้หรือยื่นอุปกรณ์ที่หาได้ใกล้ตัวเช่นไม้หรือท่อ พี วี ซี ให้เกาะ
สำหรับเด็กๆในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองยี่โถสี่แห่งจะได้รับการอบรมดังนี้ครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ยเขาจะสอนให้รู้ว่าอันไหนคือจุดเสี่ยงเวลาเราเดินทางหรือเข้าไปอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำอันที่สองสำคัญมากๆเลยนะครับก็จะมีการฝึกลอยตัวในน้ำครับฝึกลอยตัวเสร็จเรียบร้อยอันที่สามก็จะเป็นการฝึกลอยตัวแล้วค่อยๆเข้าหาฝั่งทำอย่างไรอันที่สี่ก็คือว่าวิธีการช่วยเหลือผู้ที่จมน้ำโดยใช้วิธีการตะโกนโยนยื่นทำอย่างไรแล้วสุดท้ายก็คือวิธีการเดินทางไปในน้ำเรามีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรนะฮะอันนี้ก็คือห้าทักษะที่จะมีการอบรมกันในหลักสูตรนี้ครับ ท่านผู้ชมหลายท่านคงจะเกิดความสนใจขึ้นมาแล้วนะครับว่าอยากจะให้มีโครงการดีๆอย่างนี้ในพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยได้จะทำอย่างไรต้องเรียนให้ทราบนะครับว่าโครงการดีๆแบบนี้จัดทำขึ้นโดยใช้งบประมาณที่เป็นงบประมาณร่วมกันระหว่างเทศบาลเมืองบึงยี่โถ กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเราเรียกกองทุนนี้ว่ากองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่หรือที่มีชื่อย่อว่ากปทงบประมาณตรงนี้เราเอาไปใช้นะครับทำตามวัตถุประสงค์นะครับได้หลายอย่างโดยเอาปัญหาในพื้นที่เป็นตัวตั้งนะครับถ้าเราเห็นว่าในพื้นที่ของเรามีแหล่งน้ำนะครับแล้วก็แต่ละปีเนี่ยมีเด็กที่ได้รับอันตรายจากการจมน้ำอยู่เนืองๆเราสามารถที่เขียนโครงการนะครับส่งให้กับท้องถิ่นของเราเนี่ยพิจารณาโครงการโดยใช้งบประมาณตรงนี้ได้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับมีเด็กมาว่ายน้ำกัน ใช้งบประมาณไม่เยอะเลยนะครับใช้งบประมาณเพียง สามหมื่น บาทแต่เราสามารถที่จะช่วยชีวิตนะครับเด็กซึ่งกำลังจะเป็นอนาคตของชาติเราได้อย่างมีประสิทธิภาพครับถ้าชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเวลาเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆคอนเทนต์ที่มีประโยชน์เนี่ยท่านจะได้รับชมเป็นคนแรกๆเลยท่านใดหากจะมีคำถามสงสัยนะครับอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรสอบถามสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ